สูญพันธุ์ของหนูผีเกาะคริสต์มาส ความเสี่ยงและความหวังที่อยู่ในเกาะที่ห่างไกล การประกาศสูญพันธุ์ของหนูผีเกาะคริสต์มาส หรือ Crocidura trichiura ที่เป็นสัตว์เฉพาะถิ่นของออสเตรเลีย ทำให้เราเห็นถึงความเสี่ยงและความสำคัญของการอนุรักษ์สัตว์สายพันธุ์ที่อยู่ในเกาะที่ห่างไกล แต่ที่น่าสนใจคือการสูญพันธุ์ของพวกมันไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของเชื้อโรคเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม และการทำลายระบบนิเวศ ด้วยการนำเข้าสัตว์และพืชต่างๆ เข้ามาในสถานที่ที่ไม่เคยมีการเข้าถึงก่อนหน้านี้ หนูผีเกาะคริสต์มาส สัตว์เฉพาะถิ่นที่หายาก หนูผีเกาะคริสต์มาสเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเฉพาะถิ่นของออสเตรเลีย ซึ่งมีขนาดเล็ก และอาศัยอยู่ในป่าฝนของเกาะคริสต์มาสที่ห่างไกลจากแผ่นดินใหญ่ของประเทศ มันเป็นสัตว์ที่หายากและไม่มีข้อมูลทางชีววิทยาที่เพียงพอเพียงแค่มีบันทึกของนักธรรมชาติวิทยาในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ที่ระบุว่ามันอาศัยอยู่ทั่วไปในป่าฝนของเกาะและมีเสียงร้องคล้ายกับค้างคาวทั่วทั้งเกาะในตอนกลางคืน การเปลี่ยนแปลงและสูญพันธุ์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อย หนูดำถูกนำเข้ามาไปยังเกาะคริสต์มาส โดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งมีปรสิตในเซลล์ชื่อ ทริปาโนโซม ที่แพร่กระจายไปยังหนูพื้นเมืองสองสายพันธุ์ของเกาะและสันนิษฐานว่า รวมถึงหนูผีเกาะคริสต์มาส ด้วยทำให้หนูพื้นเมืองตายลงในจำนวนมากการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมพื้นเมือง ไม่มีภูมิคุ้มกันต่อโรคใหม่ๆ และส่งผลให้สัตว์เฉพาะถิ่นบนเกาะมีจำนวนการสูญพันธุ์ที่สูงอย่างไม่สมส่วน การค้นพบและการพยายามอนุรักษ์ หลังจากไม่มีการพบเห็นหนูผีเกาะคริสต์มาส มานานกว่า ห้าสิบ ปีหนูผีสองตัวถูกจับได้ ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ โดยนักชีววิทยาฮิวยอร์กสตัน และเจฟทรานเตอร์ที่กำลังถางป่าฝนพวกเขาขังหนูผีไว้ในกรงเลี้ยง เพื่อพยายามอนุรักษ์สายพันธุ์นี้ แต่ไม่มีผลลัพธ์ที่ดีเกิดขึ้นหนูผีตัวสุดท้ายที่ถูกมนุษย์จับได้ตายลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า และไม่มีการบันทึกการพบเห็นใดๆต่อไป การสูญพันธุ์และความหวัง การสูญพันธุ์ของหนูผีเกาะคริสต์มาสเป็นเรื่องที่ยากที่จะพิสูจน์ แต่การสูญพันธุ์ของมันจะต้องไม่สูญเปล่า และหาทางไม่ให้สัตว์ชนิดอื่นๆสูญพันธุ์ได้อีกการสูญพันธุ์ของมันเป็นบทเรียนเกี่ยวกับความสำคัญของการเฝ้าระวังโรค และการตอบสนองอย่างรวดเร็ว เมื่อพบซากสัตว์ที่เหลือเพียงเล็กน้อยนักวิทยาศาสตร์ได้สรุปบทเรียนจากการสูญเสียนี้ว่าการเฝ้าระวังโรคต้องเป็นส่วนหนึ่งของปัจจัยความมั่นคงทางชีวภาพของเกาะ และต้องมีการปรับปรุงเครื่องมือ และวิธีการตรวจ ดี เอ็น เอ ให้ทันสมัย แต่นี่คือที่ที่เราเจอกับความหวัง นักชีววิทยายังคงได้แต่หวังว่าหนูผีเกาะคริสต์มาสจะไม่สูญพันธุ์ อาจจะมีครอบครัวหนูผีเล็กๆแอบซ่อนอยู่บางทีที่ไหนสักแห่งบนเกาะแห่งนี้ และรอคอยที่จะพิสูจน์ให้คนทั้งโลกรู้ว่าพวกมันยังไม่สูญพันธุ์การสูญพันธุ์ของหนูผีเกาะคริสต์มาสเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และทำให้เรารู้สึกเศร้าแต่มันก็เป็นการเตือนให้เราเฝ้าระวังและป้องกันการสูญพันธุ์ของสัตว์สายพันธุ์อื่นๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต